สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็มาขอรายงานตัวนะครับเด้อ คือว่าเปิด Facebook ใหม่นะครับยังบ่มีผู้ติดตามก็มาจะขอ ฝากเนื้อฝากตัวนำเด้อครับ ว่าชื่อช่องลุงจรัณพาเซิ่ณนะครับ ลุงจรัณพาเซิ่ณก็ความหมายคือว่า พาเที่ยวนะครับเซิ่ณไปพาเที่ยว ก็สิมีทั้งสองภาษานะครับเด้อภาษาอีสานภาษาไทย กับผสมพันธุ์ภาษาเหนือเล็กน้อยนะครับ เนื้อหาก็สิออกมาทางท่องเที่ยว เพราะว่าไปขายของ ทุกจังหวัดในประเทศไทยครับ อาชีพ ค้าขายครับ ไปเห็นหม่องสวยๆหม่องงามๆทุกหม่องทุกบ่อนครับ ก็เกิดเสียดายครับบ่ได้มีโอกาสที่สิ มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง บัดนี้ก็เลย อยากเฮ็ด YouTube นะครับ เปิดของช่องของเจ้าของก็เลย มาขอฝากเนื้อฝากตัวนำช่วยกดไลค์กดติดตามให้เด้อครับเด้อ เพิ่งเปิดใหม่ก็ยังบ่มีผู้เข้ามาเบิ่ง <laughs> อืม ยังบ่เก่งครับ ยังไม่ค่อยเก่งนะครับเพิ่งจะเริ่มใหม่ ขอกำลังใจด้วยนะครับก็ยัง ช่วงภาษาช่วงอะไรก็พูดก็ยังไม่เก่งนะครับ ยังไงก็ช่วยติชมมาด้วยนะครับเพิ่งจะทำได้สองวันลงได้สี่คลิป ก็ยังไม่มีคนมาดูเท่าไหร่นะ <laughs> ก็ฉากรีวิวด้านหลังก็มาขายของที่วัดนะครับก็ อ๋อฉากที่วัด ทำฉากรีวิว ยังไงก็ขอฝาก ช่องด้วยนะครับลุงจรัณพาเซิ่ณก็ลุงจรัณพาเที่ยว อ่าส่วนตัวแล้วก็จะเป็นคนชอบพวก แร่ธาตุต่างๆนะครับแร่เหล็กไหล แร่ธาตุศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่าง ก็จะมารีวิวให้ ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ เพราะว่า ท่านผู้ชมบางคนยังไม่รู้ว่าเออเมืองไทยเรามีแร่อะไรบ้าง แร่ที่มีชีวิตไม่มีชีวิตก็จะมารีวิวให้ชมนะครับแร่ศักดิ์สิทธิ์แร่แปลกๆที่ท่านไม่เคยเห็นนะครับ แล้วก็เน้น ก็จะพยายามเน้นความฮานะครับแต่ว่าส่วนตัวตัวเองก็เป็นคนนิสัยชอบสนุก คือว่าตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยเก่งนะครับก็แสดงออกก็ไม่เท่าไหร่ เอ๊ะก็ฝากด้วยนะครับ โอเคนะครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ